ถ่ายแต่ถ่ายรูปนิ่งได้ใช่ไหมครับ
คือถ่ายโทรศัพท์ถ่ายอะไรนะคะก็ได้นะคะ แต่จะเป็นแบบตั้งกล้องตั้งอะไรมันไม่ได้
ถ่ายไปด้วย เอายังเอายัง
เหมือนนกเลยแม่ไปแป๊บนึงแป๊บนึงเถิบมาใกล้ๆกัน
เอาเลยไหมฮะ ก่อนที่เขาจะมาก่อนนะ
เออ
อ่ะมา
ได้ยัง
ได้แล้วเอาเลยค่ะ
อ่ะ
สามสอง
My gravel parking lot is filled with rundown cars. The smell of city waste is made by city farms. And if I
สร้างจากช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปนะครับ กับรายการ Everybody Shoot ใครๆก็ถ่ายรูปได้ เย้ วันนี้ guest เราน่ารักมากๆ นี่ฟ้าษริกานะครับ จริงๆแล้วเพราะที่เราอยากได้ให้ฟ้ามาเล่นด้วยเพราะเรารู้สึกว่าฟ้าแบบมี taste ในการแบบจัดนู่นจัดนี่ของสวยงามกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
อัลบั้มภาพที่ดูแบบอุ้ยสวยหมดเลย คือมันไม่ต้องมานั่งลบรูปปกติเราถ่ายใช่ปะมันก็จะมีรูปซ้ำๆๆๆเยอะๆแล้วเราค่อยมานั่งลบที่หลังอะ
ฟ้าก็เพิ่งเล่นกล้องฟิล์มได้ไม่นานปะ
ใช่ค่ะไม่นานช่วงแบบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก่อนโควิดสักพัก
อืมอืม เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากอะไรวะ เติ้ลต้องเป็นคนแจกโจทย์นะครับอ่าเราจะมาดูกติกากับโจทย์วันนี้ครับว่าเป็นยังไง
วันนี้ถ่าย
ไหวไหมเนี่ย
self portrait กัน
self portrait
self portrait ไม่ใช่เซลฟี่นะ
อืม
self portrait ถ่ายอะไรก็ได้ให้รู้สึกว่ามันคือตัวเอง
อะไรก็ได้
เราจะให้เวลาแค่สามสิบนาทีพี่ซันบอกว่าอยากได้กระดิ่งอ่ะเพื่อ
อ๋อ เฮ้ยเราก็วางไว้ตรงนี้ไง
อย่างนี้อ่ะแบบว่าสตาร์ทตรงนี้แล้วก็
เออ ใคร ใครถ่ายเสร็จแล้ว
ภายในสามสิบนาทีก็ต้องมา
ใครมาก่อนก็กดจบ
ขาตั้งพี่ฟ้าใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมเสียดาย
ใช่ไม่เป็นไรค่ะว่าเราสามารถ
ใช่
หาวิธีหาวิธีเอา
พี่ฟ้าพี่ฟ้าจะมีผู้ช่วยเป็นเติ้ลให้ทำอะไรก็ได้แต่ว่า
ก็ให้เติ้ลเป็นขาตั้ง
ได้ได้แต่ว่าแปลว่าพี่ฟ้าต้องตั้งเฟรมเอง
เออ เออตั้งเป็นเองเนี่ยถืออย่างเงี้ย
เออแต่ว่าเติ้ลกดให้ได้เฉยเป็นขาตั้งได้
อ่า
สามสิบนาทีปุ๊บมันจะร้องดังมากที่แบบ
ลอง
ดังจน
ทุก
ใช่ใช่จนทุกคนหันมามองอ่ะคิดว่ายามก็จะหันมามอง
จนเราต้องวิ่งหนี โอ้โหอันนี้เรียกมาแล้วเนี่ย
เสียงมันดังอ่ะ
อ่ะวันนี้นะครับพี่ก็จะใช้ฟิล์มโลโม่หนึ่งร้อยฟ้าใช้อะไรวันนี้
อะไรไม่รู้นะ
อ้าว
ร้อยเหมือนกัน
โลโม่หนึ่งร้อยเหมือนกันละกัน
ตามนั้นค่ะ
อะไรวะเนี่ย
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง รีบไปไหนวะ วิ่งจริง วันนี้นะครับ ตอนนี้เราแยกกันแล้วนะครับ ทุกคนก็หาคอนเซ็ปต์ของตัวเอง self portrait นะครับ จริงๆแล้วตีความได้หลากหลายนะครับ ไม่ใช่แค่เซลฟี่เฉยๆ มันสามารถถ่ายยังไงก็ได้ที่เป็นตัวของเราเอง ภาพติดบัตรประชาชนก็ยังเป็น self portrait เลย อะไรก็ได้นะครับ วันนี้นะครับเราคิดออกอย่างหนึ่งว่า เราจะใช้วิธีแบบถ้าใครเคยดูวิเวียนไมเยอร์นะครับ วิเวียนเขาจะใช้แบบนี้บ่อยก็คือแบบ นี่นะเป็นเงา เออแต่ว่าถ้าเงาอย่างเงี้ยมันก็ธรรมดาไปใช่ไหม เรากำลังคิดว่า เราจะใช้ มือถือด้วยเซลฟี่ตัวเองนะครับ แล้วก็ด้วยมือถือ นี่เห็นไหม ได้ไหมวะ แสงมันไม่พอ ยากเหลือเกิน จะดีเหรอวะ
ปกติเป็น mother of nature ใช่ป่ะ เป็น daughter แล้วกัน <laughs> เป็นลูกสาวของธรรมชาติอีกทีอยากถ่ายเพราะมันเป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
แล้วก็อยากได้ feel เหมือนแบบ เราอยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ย อาจจะให้พี่เติ้ลเป็นแบบ
ต้น
เป็นขาตั้งกล้องให้เรา เราตั้งเวลาแล้วกันเนาะ
โอเคได้
เราไกลๆแนวตั้งแล้วกัน
ทางนี้สามเมตรต้องหาระวังตกลงไปในนั้น
สาม
อ่ะ เอาเลยนะหนึ่งสองสาม
เราจะต้อง มีเพื่อนๆเป็นเหล่าฝูงสัตว์
อันนี้พี่ฟ้าเตรียมอาหารนกมาจากบ้านเหรอคะ
ไม่ไปซื้อ
เอาเป็นว่าเราจะลองทดลองแบบว่า ให้มัน texture แปลกๆหรือบิดเบี้ยวนะครับ ไม่ใช่แบบตรงๆเฉยๆ อันนี้เป็นวิธีที่แบบ basic มากๆนะครับสำหรับการถ่ายเซลฟี่เนี่ยเพียงแต่ว่าเราลองหาวิธีที่เป็นตัวเราเอง จริงๆอ่ะมันจะเจ๋งมากถ้าเกิดแบบว่าไม่ใช่เจ๋ง <laughs> มันจะชัดมากๆถ้าเกิดเรามี character ของเราอ่ะ เช่นตัวอ้วนหรือแบบหมวกที่เราใส่ประจำหรืออะไรก็ได้ที่แบบ shape ที่ตรงเนี้ยมันเออเป็น character เราอ่ะ มันก็จะเป็น self portrait ที่ดี นะครับ เดี๋ยวจะลองภาพต้นไม้ นี่นะ ก็จะ
ต้นมะพร้าวโอ้โห ไม่ต้องบอกกัน
อ๋อ
ต้นมะพร้าว
โอเค โอเค เรียบร้อย
สิบสี่นาทีครึ่ง หรือว่าเราจะใช้วิธียิงแฟลชแล้ววะ ยิงแฟลชตัวเองเข้าไป <laughs> งี้เหรอ หรือยิงใส่หัวตัวเองงี้เหรอ ไม่น่าได้ไม่ดี นั่นใช่ฟ้าหรือเปล่าเราไม่ได้ใส่แว่น แต่น่าจะใช่ จะให้เขาเห็นความอัตคตอัตคัดของเราไม่ได้
เออเออแดดมันไม่มาแล้ว
คอนเซปต์คือมันต้องใช้แดด <laughs> พอมันไม่ใช้แดดไม่มีแดดถ่ายไม่ได้ ชิบหาย อะไรก็ได้ถ่ายไปก่อน <laughs> ตอนนี้ รู้สึกว่าอะไรก็ได้ เราจะทำยังไงดีเนี่ย ไม่ควรเลยไอ้เหี้ย <laughs> มึงคิดได้ไงสามสิบนาทีแล้วมึงต้องใช้แดด ตัดไปที่ฟ้าสาริกาครับ
Be my, be my aeroplane. Be my, be my lost control.
เอ้ยไปตรงนั้นกันดีกว่าค่ะดอกไม้ฟ้าชอบที่มันเป็นเส้นแบบต้นไม้ลงมาอย่างเงี้ยแต่นะ แต่รู้สึกว่าถ่ายรูปต้องมีแดดจริงๆอะมีแดดแล้วมันรู้สึกมีเสน่ห์ ไม่ได้ไม่ได้คือชอบที่มันเป็นเส้นของใบไม้แบบเนี้ยมันแบบ มันดูไม่เหมือนใบไม้เลยอะ กดแล้วใช่ปะกดยังอ่ะ
อ้าวต้องจับงี้เนาะ ยังยังค่ะ เอาตรงนี้เนาะ
ได้ค่ะ
โอเค กดเลยนะคะ หนึ่งสองสาม อุ๊ยตอนนี้เหลือแปดนาที <laughs> วิ่งแล้ว
โอเคถ่ายของนี้เลยตั้งเวลา
แดดอยู่ไหน
อุ๊ยอ๋อมีความย้อนแสง อุ๊ยสวยอ่ะ ตอนนี้เหลือหกนาที
ตอนนี้เหลือหกนาทีครับ <laughs> อะไรก็ได้แล้วนี่ว่าวะ ชีวิตเหี้ย จับแบบว่าซีเรียส หา subject จริงจังนี่กลัวอะไรก็ได้แล้ว อะไรดีอะ มีแดดแต่ก็นึกไม่ออกถ่ายอะไร สี่นาที ว่าวิ่งไปก็หมดแล้วเนี่ย
วิ่งแล้ว เหลืออีกหนึ่งนาทีเดินกลับวิ่งแล้ว ไม่ได้แล้วเนี่ย ยัง
นอกจากไม่ได้รูปแล้ว ยังกลับมากดไม่ทันด้วย เย้ โอ้ยจะอ้วก โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ย Hell no! อ่ะโอเคหมดแรง <laughs> เป็นไงบ้างฟ้า
ก็จริงๆทีมงานไม่ได้บอกก่อนนะคะว่าเราจะมาถ่ายรายการแอคชั่น <laughs> คือ
Adventure
adventure มากนึกว่าเดินเดินอ่าถ่ายรูปตั้งกล้องสวยๆ pose อืมไปกันไป
ชิลๆไม่เลย อู้แต่ฟ้านี่แบบสุดยอดมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เราขอมอบให้แบบว่า tough girl <laughs> tough girl of the game เลยนะ
เอ
สุดยอดเลยอ่ะ
อสู้ชอบ
เรารู้สึกแบบยอมแพ้เลยอ่ะ
อุ้ยว่าไปเดี๋ยวเรามาดูรูปอื
มีเหตุการณ์อะไรน่าตื่นเต้นไหมคะ
ม
พี่พี่ของพี่จะมีความพยายามในการที่จะเอาตัวเองเงาตัวเองไปอยู่กับกระรอก
อืม
คือต้องให้เงาเราอยู่ในเฟรมนี้ให้ได้แล้วมีกระรอกอะไร
อืม อืมอืมแล้วได้ไหมคะ
ไม่ได้
เศร้าๆหน่อยอืมแปลว่าได้อยู่
สั่งงาน ยาก ยากไป
ได้อยู่
อืมได้อยู่
แต่สองคนนี้คือกระรอกวิ่งเข้าหาหมดเลยนะ
อืม
เออ
นี่ เป็นสโนไวท์อย่างนี้
วิ่งมากัดมือ คือเราอ่ะมีอาหารอ่าคือเราก็พยายามจะยื่นให้น้องอะไรอย่างเงี้ยคือน้องก็คงนึกว่านิ้วเราเป็นเหมือนแบบ
อ๋อ อืม กลัว
กล้วยหรือถั่วหรืออะไรอย่างเงี้ยน้องก็งับแต่มือเราเราก็เลยโอเคโป้งแล้ว
งับเข้าไป
เล่าคอนเซปต์แต่ละคนแบบ
เออเออเออ
ของพี่ก็ <laughs> อนาถมาก
อนาถมาก
เพราะว่าดันคิดว่าแบบนี่ต้องแดดมันแรงเออก็ใช้แบบให้มันเป็นเงาอย่างนี้
อ๋อ อืมอืม
แบบเป็นอยากเป็นวิวิเวียนไมเยอร์
อืม
ถ่ายได้สักพักหนึ่งสิ <laughs> แดดหาย
แดดหายไปหมดเลย
นั่งเฉยๆ เป็นส่วนใหญ่
อืม อ่าซะอย่างนั้น
<laughs> จบไปก็ได้สักสองสามรูป
อืม
คอนเซ็ปต์ฟ้าเป็นยังไงบ้างถ่าย
เป็นคอนเซ็ปต์คือจริงๆฟ้าอยากเน้นให้ด้วยความที่มาถ่ายที่สวนเราก็อยากได้แบบความธรรมชาติเยอะๆหน่อยเป็นแบบ
อืมอืม
daughter of nature อะไรอย่างเงี้ย เอออะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่ากลมกลืนไปกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยถ่ายนกถ่ายอะไรตางๆต้นไม้ต้นไม้แบบแบบต้นมงต้นไม้
<laughs> อ่า อ่า โอ่้ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าของฟ้าเวลาออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูกัน
ตื่นเต้นนะอยากเห็น
นี่ <laughs> ครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณร้านปอปาโนโรสคาเฟ่ด้วยนะครับสำหรับสถานที่ที่ให้เรามานั่งพักพิง หลังจากเกือบตาย
ใช่ไหมกับตายร้านสวยมากค่ะ
นะ ร้านสวยมากนะครับก็รายการเรานะครับก็จะเห็นได้ว่าจากการเล่นมาทั้งหมดคอนเซปต์เราเหมือนเดิมก็คือ everybody shoot ใครๆก็ถ่ายรูปได้นะครับแต่อันนี้คือ <laughs> ฟ้าถ่ายได้กูถ่ายไม่ได้
เป็นเศร้า
เปลี่ยนเลยคอนเซปต์เปลี่ยน
เออ
นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องฟ้ามากๆวันนี้เราแบบต้องขอบคุณมากๆเลยไม่ได้ขอบคุณธรรมดา
ยินดีค่ะยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
กู้วิกฤต
เป็นคนแบกแบกคลิป
เดอะแบก
ขอบคุณมากครับสวัสดีคร
น่ายินดีมากค่ะยินดีมากัค่ะ
บเย้เจอกันใหม่อย่าลืมกดอะไรนะ subscribe อ่าเนี้ยอ่ะต้องให้ดู
subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
เราต้องให้ของของจริง ครับ ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ